สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู พามาชมนะครับ พามาดูพามาชม ตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำพุร้อนแล้วนะครับ นะฮะ โอ้ยสวยใหญ่เกี่ยงกันไม่ เว้ ทองดำพอละพอละพอละกินพอละกินพอละกินพอละ เธอแม่กี้กินได้ไหม เอาใหม่ <laughs> ตอนนี้ ถังตัวนี้นะครับเป็นน้ำพุร้อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไอครับนี่คือปฏิกิริยานะครับ สิ่งที่ผมผสม1พอดอ2 2ซองครับเนี่ยเพราะว่าผมหมัก2ถัง จริงๆ มันได้4ถังครับพรุ่งนี้ทำอีก2ถัง อย่างผมหมัก2ถังนะครับ ส่วนผสมของผม1พอดอ2 2ซอง2กากน้ำตาล2กิโล3หัว EM หัวเชื้อ EM 1ขวดโค้ก4จุลินทรีย์หน่อกล้วย6ขวดโค้กครับ ขวดโค้กขวด โค้กไม่มีกำหนดครับว่า กี่ลิตรประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ6ขวด ผมเทผสมบนเปกันไปเลย แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกประมาณ 2 3 4 ลิตรครับ มันก็เลยทำปฏิกิริยากันไวครับทีนี้ ฟดบุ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 นี่คือความร้อนมันข้างล่างมันร้อนจัดนะครับ มันก็กลายเป็นน้ำพุร้อน เพราะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยมีสรรพคุณในการย่อยสลายซากพืชอยู่แล้วครับ สารพอดอ2ก็มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายซากพืชอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็หัวเชื้อ EM หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็กากน้ำตาลเข้ามาช่วย เนี่ยมันก็ทำให้ เพิ่มปฏิกิริยาในการย่อยสลายไวขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ย นี่แหละ ทำไมผมจึงผสมเยอะจัง ตัวนี้ครับตัวนี้ก็เห็นไหมครับเริ่มแล้ว ถ้าสังเกตนะครับถ้าทุกท่านสังเกตทุกท่านจะเห็นว่า มันเริ่มกลายเป็นน้ำพุร้อนนะครับ มันจะมีฟองขึ้นเห็นไหมครับมันจะมีฟองขึ้นขาวๆอ่ะ เห็นไหมครับตอนนี้มันเริ่มทำปฏิกิริยากันแล้ว ลองฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้จะเห็นชัด ส่วนตัวนี้เพิ่งหมักเมื่อค่ำครับ ตัวนี้คือผมหมักตั้งแต่หัวเช้า ส่วนตัวนี้ผมหมักตอน 18 นาฬิกา แต่ตัวนี้ผมหมักตอน ตั้งแต่ 8 โมงเช้าครับ มันก็เลยมีปฏิกิริยาไว ตัวนี้มีปฏิกิริยาช้าเพราะว่าเพิ่งหมักครับ เห็นไหมครับเนี่ย ไอ้ฟองขาวๆนี่คือนี่เห็นไหมครับนี่ฟองขาวๆนี่ แหละมันเริ่มทำปฏิกิริยานะครับเนี่ย โอเคเนาะ นี่นะครับคือสิ่งที่ผมทำไว้ ก็เห็นได้ชัดแล้วว่า มันทำได้แล้วก็ผมจะเอา พลาสติก คลุมนะครับผมจะไม่เอาฝาถังคลุมนะ ผมจะเอาพลาสติกคลุมนี่ เห็นไหมครับเนี่ย <laughs> อุปกรณ์ นี่กากน้ำตาลยังอยู่เลยครับนี่หลักฐาน <laughs> นี่ครับ อันนี้คือต้นใบหม่อนนะครับต้นหม่อน ต้นสำหรับเลี้ยงตัวใหม่ครับ เอาละสุดท้ายนี้ผมก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ